สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่ก็จะพาเพื่อนๆมาทำมะขามแช่อิ่มค่ะ วันนี้ซื้อมะขามมาค่ะ เป็นมะขามพันเนื้อนะคะ โลละสิบห้าบาทค่ะ นี่นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะนำไปล้างนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดึงใยมะขามออกค่ะ เราไม่จำเป็นต้องต้มหรือลวกนะคะ ถ้าเป็นวิธีการต้มหรือลวกก็จะทำให้เนื้อมะขามเขาหายนะคะ คุณแม่ก็จะแกะแบบสดๆแบบนี้เลยค่ะ มะขามพันธุ์นี้นะคะ เปลือกเขาจะหนาแกะง่ายค่ะ ดึงใยออกแล้วก็แกะเปลือกตามร่องค่ะ แกะง่ายมากเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวคุณแม่ขอตัวแกะไปเรื่อยๆจนเสร็จค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะค่ะ หลังจากที่คุณแม่ก็แกะมะขามเสร็จแต่ละฝักนะคะ คุณแม่ก็จะนำมะขามไปแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้มะขามของเรามีสีที่ดำที่คล้ำนะคะ แล้วก็จะมีสีสวยน่ารับประทานค่ะค่ะ คุณแม่ก็แกะมะขามเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แกะเปลือกเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็แช่น้ำไว้นะคะ แช่น้ำไว้ระหว่างที่เราแกะนะคะ พอแกะแกะเสร็จเรียบร้อยนะคะ คุณแม่ก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ก็จะได้มะขามเป็นแบบนี้นะคะ ฝักใหญ่ๆนะคะ เนื้อแน่นๆแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ คุณแม่ก็จะนำน้ำเกลือนะคะ ที่ต้มให้สุกแล้วนะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะ ก็จะนำมาเทใส่ตรงนี้นะคะน้ำเกลือนะคะ ที่ต้มนะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ให้เย็นนะคะ คุณแม่ก็จะดองด้วยน้ำเกลือนะคะ เป็นเวลาหนึ่งวันนะคะ เพื่อลดความเปรี้ยวของมะขามนะคะ เราก็จะดองด้วยน้ำเกลือนะคะ หนึ่งคืนค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะเพื่อนๆหลังจากที่คุณแม่ก็นำมะขามมาแช่ในน้ำเกลือนะคะ ครบเวลาแล้วนะคะ เป็นเวลาหนึ่งคืนนะคะ เสร็จแล้วคุณแม่ก็จะนำไปล้างให้สะอาดนะคะ เทน้ำเกลือออกแล้วก็ล้างให้สะอาด เพราะว่าขั้นตอนต่อไปค่ะ คุณแม่ก็จะนำมะขามมาแช่ในน้ำปูนใสนะคะ เพื่อให้มีความกรอบค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำปูนใสนะคะ ที่คุณแม่เตรียมไว้นะ น้ำเปล่านะคะ อยู่ที่สองลิตรค่ะ แล้วก็ใส่ปูนนะคะ ปูนกินหมากสีขาวสีแดงนะคะ แล้วก็คนให้ละลาย ก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งวันหรือ และถ้าใคร จะใช้เร็วก็ประมาณสองชั่วโมงก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะตักเอาแต่น้ำใสๆนะคะ ก็จะมา แช่ในมะขามนะคะ เพื่อให้มะขามของเรามีความกรอบนะคะ แล้วก็อร่อยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นมะขามนะคะ ที่คุณแม่แช่น้ำปูนใสครบเวลาแล้วนะคะ หนึ่งคืนค่ะ พอครบเวลาเสร็จแล้วเราก็นำไปล้างให้สะอาดนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นวิธีการทำแช่อิ่มค่ะ ค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ ก็เป็นวิธีการทำน้ำเชื่อมนะคะ ใส่น้ำลงไปต้มน้ำให้เดือดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป น้ำตาลทรายแดงก็ช่วยทำให้มะขามของเรามีสีที่สวย จากนั้นคนน้ำตาลให้ละลาย พอน้ำตาลละลายดีแล้วเราก็พักไว้ให้เย็นสนิท เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ พอพักน้ำเชื่อมไว้ให้เย็นนะคะ เสร็จแล้วคุณแม่ก็จะมาเท ใส่มะขามนะคะ ที่คุณแม่เรียงใส่กล่องไว้นะคะ เทให้ท่วมมะขามเลยนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะดองมะขามในน้ำเชื่อมนะคะ เป็นเวลาหนึ่งวันนะคะ แต่จะทำแบบนี้สองรอบค่ะ นี่นะคะ รอบแรกคุณแม่ก็จะแช่ในน้ำเชื่อมนะคะ หนึ่งคืนก่อนค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นมะขามนะคะ ที่คุณแม่แช่ในน้ำเชื่อมนะคะ แช่อิ่มครบหนึ่งคืนแล้วนะคะ เสร็จแล้วคุณแม่ก็จะนำน้ำที่แช่มะขามนะคะ ไปเททิ้งนะคะ ไม่ต้องล้างนะคะ เสร็จแล้วคุณแม่ก็จะตั้งน้ำนะคะ ต้มน้ำให้เดือดใส่น้ำตาลลงไปพักไว้ให้เย็นค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะมาเปลี่ยนเป็นน้ำเชื่อมใหม่อีกรอบนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นการแช่อิ่มรอบที่สองนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นมะขามนะคะ ที่คุณแม่แช่อิ่มนะคะ แช่ในน้ำเชื่อมนะคะ เป็นคืนที่สองค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มะขามค่ะ จะสีสวยมากเลย สีสวยมากเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ มะขามของเราก็จะมีความกรอบนะคะ หอมหวานอร่อยค่ะ ที่สำคัญคือกรอบนะคะ เนื้อไม่เละค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมดูนะคะ เนื้อไม่เละค่ะ จะมีความหวานนะคะ ไม่ค่อยเปรี้ยวเลยนะคะ ไม่เปรี้ยวเลย จะมีความหอมหวานกรอบนะคะ ถ้าเราเอาไปแช่เย็นก็จะยิ่งทำให้มะขามแช่อิ่มของเราอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ที่สำคัญคือกรอบนะคะ เนื้อไม่เละเลย อร่อยสุดยอดเลยค่ะ นี่นะคะ คุณแม่ก็จะนำไปใส่กล่องนะคะ รินน้ำออกให้หมดเลยนะคะ เทน้ำออกให้หมดเสร็จแล้วเราก็จะนำใส่กล่องนะคะ ไปแช่ตู้เย็นนะคะ ก็จะทำให้มะขามแช่อิ่มของเรามีความกรอบแล้วก็อร่อยนะคะ ถ้าใส่ตู้เย็นก็สามารถเก็บไว้ทานได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นมะขามแช่อิ่มสูตรคุณแม่ค่ะ รับรองเลยค่ะสูตรนี้อร่อยนะคะ เนื้อไม่เละกรอบหอมหวานนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดู ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของครัวบ้านนาอาหารอร่อย ขอบคุณที่รับชมเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ